อาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จับคู่ให้อ่างน้ำมนต์เลขธูปเข้าเต็มๆ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หนูจะนำเรื่องราวของอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรนะครับธาตุพระพุทธคุณนะครับ ที่นะครับ งวดที่แล้วนะครับที่หนูพาไปชมนะครับ และจับคู่ให้นะครับ ถือว่าเข้านะครับเลขล็อตนะครับ 79 นะครับนี่ถ้าตัดไปนะครับ ไปซื้อกับเลขล็อตนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขธูปนะครับที่หนูนะครับวิเคราะห์และพาไปดูนะครับ ก็ถือว่าเข้า เลขลอตเตอรี่เลยนะครับ เลขท้ายนะครับ14นะครับ เข้าเต็มๆนะครับธูป ดอกนี้กันเลยนะครับนี่นะครับมองเห็นชัดเจนนะครับแอดก็ได้เขียนลงนะครับ ใส่กระดาษไว้ให้แล้วนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านที่ตามนะครับ และถูกด้วยนะครับ ท่านที่ไม่ถูกนะครับที่ ไม่ได้ถูกก็นะครับแอดหนูขอเป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะครับ นี่นะครับมาดูเต็มๆนะครับ ใบที่หนูคำนวณให้นะครับ จะสังเกตว่า นะครับ หนูวงกลมไว้เลยนะครับ วันเน้นนะครับ14นะครับ แล้วก็มาเต็มๆเลยนะครับนี่นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับก็ติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ หนูก็จะพาไปดูนะครับ เน้นๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของลือลั่นสนั่นเมืองนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ให้มาแล้วนะครับทั้งหมดนะครับมา3หางนะครับ แท้จริงนะครับก็ช่วยแอดดูนะครับว่าของจริงหรือเปล่านะครับ ก็มีนะครับ03นะครับ35 57นะครับ04นะครับ34นะครับ47นะครับหรือลั่นสนั่นเมืองนะครับงวดที่มางวดที่เมื่อกี้นี้ก็ถือใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ตามก็ถือว่าก็พลาดไปนิดนึงนะครับสำหรับนะครับย่าโมออกศึกย่าโมออกศึกนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเฉียดเหมือนกันนะครับ งวดนี้นะครับ แอดก็เลยนำตัวสรุปของย่าโมมาให้นะครับ ก็จะมี 3 ก็จะมี 4 ก็จะมี 5 ก็จะมี 0 ต้องมาเห็นแน่รวยรวยรวยนะครับ จากการลงลายลักษณ์อักษรด้านล่างนะครับ แต่ตัวเลขก็เป็นตัวเลขเรียงนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ 45 45 นี่ก็ถือว่าสวยนะครับ และ 5 ก็มาแรงด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับ หมายถึงว่าสำนักไหนนะครับที่ คำนวณต้องมี 5 ออกมาแน่นอนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ